สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปทำเสียงดนตรีเสียงต้นฉบับ เสียงที่ติดกระแสให้เป็นของตัวท่านเองนะครับ ไปลงมือทำพร้อมกันเลยครับ ใครที่ยังไม่มีโปรแกรมอัดหน้าจอนะครับ ให้เข้ามาหาโปรแกรมอัดหน้าจอนะครับ มาดาวน์โหลดก่อน ใน Play Store หรือ App Store นะครับนี่ครับมีเยอะแยะเลยนะครับ เลือกเอาที่มีการรีวิวดีนะครับสำหรับของผมใช้ตัวนี้ครับ นี่สี ฟ้าเนี่ยครับของผมนะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ แล้ว ให้เรามาที่ หาเสียงที่คุณจะไปใช้นะครับ เสียงที่มันจะเป็นต้นฉบับของตัวเองนะครับ สำหรับผมก็จะไปหานะครับ เพื่อที่จะอัดหน้าจอนะครับ เราไปหาเสียงเพลงหรือเสียงที่เป็นกระแสนะครับ เรามาดัดแปลงใหม่ได้นะครับ หาที่ไหนก็ได้ครับ เมื่อเราได้เสียงที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็มาตัดต่อที่แอป CapCut ครับ เลือกโปรเจกต์นะครับ ผมจะมาลองสักหนึ่งวิดีโอครับ ลองเอาเสียงน้ำไหลนี่ครับเข้ามา เพิ่มครับ เราก็เลือก ภาพซ้อนนะครับ เอาเป็นภาพซ้อนครับ ที่เราอัดเสียงไว้เมื่อกี้นี่ครับ เสียงไหนครับ เสียงนี้นะครับ เพิ่มเข้ามา ก็จะ แยกเสียงออกนะครับ วิดีโอนี้เราจะไม่เอานะครับ หาเลือกตรงแยกเสียงครับ แยกเสียงครับ ส่วนตัวนี้วิดีโอภาพซ้อนเมื่อกี้นะครับ เราออกเลยครับ เพราะเราจะใช้แต่เสียงนะครับ ภาพซ้อน นี่ครับเราแตะที่ภาพซ้อนเนี่ยลบออกเลยครับ คอลเลกชันเสียงนะครับ เรามาฟังดูก่อนครับ นี่ครับ ตัดออกครับ เราแบ่งฉากเอาส่วนที่เหลือออกครับ เราก็ลดเสียงนี้ลดหน่อยนะครับ เพราะเสียงนี้ธรรมชาติมันไม่เข้ากันนะครับ ผมทำให้ดูเฉยๆครับ ระดับเสียงก็ลดดูครับ พอมาใช้เสียงนี้ครับ ฟังดูครับ นี่ครับ เสียงที่เรามาก็จะเป็นเสียงต้นฉบับของเราเองนะครับ เอาส่วนวิดีโอท้ายออก ถ้าเราอยากจะเพิ่มจังหวะเข้าไปนิดนึงก็แตะตรงที่เสียงนะครับ มันจะมีเพิ่มจังหวะบีทอยู่นะครับ เพื่อขึ้นลงจังหวะนี้ครับ เป็นธงชาติไหมครับ เพิ่มบีทนะครับ เพิ่มบีทเลยปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วแต่เราจะเพิ่มนะครับ เอา ให้มันต่างกันนิดหน่อย ถูกต้อง หรือเราจะเปลี่ยนเสียงนะครับ ดัดเป็นเสียงอื่นก็ได้ครับ เปลี่ยนจังหวะเสียง เอฟเฟกต์เสียงนะครับ มาใส่ เพื่อให้เสียงมันแตกต่างสวีทหน่อย ได้แล้วครับ แล้วก็กดอัปโหลดไปเลยครับ
แค่นี้ท่านก็มีเสียงติดกระแส ซึ่งเป็นเสียงต้นฉบับของตัวท่านเอง สามารถที่จะเพิ่มความปังให้กับคลิปของท่านได้ด้วย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ